บอกว่า วันนี้มิลามาบ้านไร่ลุงคริสพูดสิ
รู้จักนะเพื่อเป็นการพลางตัวเนาะ นี้ใช่ไหมตัวดังฮอตเลยเมื่อกี้หนูบอกอยาก
มิราชาแนล
ขอต้อนรับเข้าสู่ Mira Channel ฮะ สำหรับ EP นี้ครับ เราพามิรามาเที่ยวกันที่บ้านไร่ลุงคริสครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะฮะ อยู่เพียงแค่สระบุรีเท่านั้นเอง
ตั๊กแตนกิ่งไม้ ตัวเมีย
เอาดูยังไงอ่ะ ไหนดูยังไงเป็นตัวเมีย
ตรงตูดมัน
ตรงตูดมันเป็นไง
จะบวมๆ
อ๋อ แล้วถ้าเป็นตัวผู้ล่ะ
ก็จะมีหนวดข้างหลังข้างเดียว
เดินไปดูเดี๋ยวหกล้มเดี๋ยวนั่นเลย
มีหนวดข้างหลังตรงเนี้ยข้างเดียว
และ EP นี้ฮะเราได้ น้องภูมินะครับ มาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางไปกับมิราในท ริปนี้ด้วยครับ
You have to look away.
ซึ่งภูมิเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องแมลงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วฮะ
ไหน
เพราะฉะนั้นการไปทำกิจกรรมไล่จับแมลงแบบนี้เป็นอะไรที่สุดโปรดสำหรับภูมิเลยครับสำหรับมิราฮะอาจจะยังเล็กนิดนึงนะครับ แต่ว่าการได้เจอพี่ภูมิกับการได้ออกไปทำอะไรกิจกรรมที่นอกเหนือจากทำปกติประจำวันอยู่แล้วนะ มิลาชอบหมดแหละครับ สำหรับกิจกรรมที่บ้านไร่ลุงคริสนะฮะ จริงๆแล้วเขาเริ่มกิจกรรมกันตอนประมาณ 9 โมงเช้าฮะ ถ้าใครเคยไปก็ต้องลงทะเบียนแล้วก็จองคอร์สไว้ก่อนนะครับ ตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะให้เด็กๆเนี่ยออกไปจับ แมลงกันฮะในทุ่งหญ้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นช่วงบ่ายฮะ หลังจากกินข้าวกินอะไรกันเสร็จแล้วก็ เอาแมลงมานั่งดูกันครับ แล้วก็ให้ เด็กๆได้สังเกตว่าแมลงชนิดนั้นในลักษณะเป็นยังไง แล้วก็วาดรูปกันครับ ช่วงบ่ายแก่ๆก็จะเป็นการแยกออกไปตามฐานต่างๆฮะ ซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมนั้นน่ะจะไปจบช่วงเย็นๆฮะ หลังจากโดดบ่อโคลน แต่การโดดบ่อโคลนเนี่ยเอาไว้คราวหน้าดีกว่าครับ มิลาไม่พร้อม มิลาพร้อมกับการโดดลงอ่างในนี้ฮะ แบบนี้ในโรงแรมสามารถวิ่งเล่นแบบนี้ อันนี้มิลาโปรดมากครับ ไม่ไกลจากบ้านไร่ลุงคริสครับ เราก็มากันที่เขาใหญ่ครับ แล้วก็มาพักที่ดุสิต D2 Hotel นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมสำหรับเด็กๆเล็กๆน้อยๆฮะ เพื่อไม่ให้เบื่อในการพักผ่อน ก็จะมีพวก สัตว์อย่างกระต่าย แล้วก็มีตัวอัลปาก้านะฮะ ที่เขาเลี้ยงอยู่เด็กๆสามารถเอาอาหาร มาเลี้ยงมาดูแลกระต่ายเหล่านี้กับอัลปาก้าเนี่ย ได้นะครับ จริงๆแล้วกระต่ายเหล่านี้เขาขายนะครับถ้ามันผสมพันธุ์แล้วก็ออกมาจำนวนเยอะเนี่ยทางโรงแรมเขาก็ขายให้ฮะแต่ช่วงนี้เนี่ย กระต่ายออกมาน้อยจริงๆครับเขาเลยต้องการเลี้ยงเพื่อต้อนรับแขกนะฮะส่วนตัวนี้ฮะชื่อบราวนี่ครับเป็นอัลปาก้ามันเชื่องมากนะฮะเวลามันร้อนมันเดินกลับบ้านของมันมาตากพัดลมฮะ แล้วมันก็ยินดีให้คนเข้ามาเล่นมาลูบตัวมันได้ฮะแต่มีอย่างเดียวฮะมันไม่ชอบแม็กซ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ย้ายโรงแรมครับมานอนอีกต่ออีกคืนหนึ่งที่เทมส์วาลเล่นะฮะ ที่นี่เป็นที่โปรดของมิลาเลยครับมาพักทีไรมาเขาใหญ่ทีไรก็ต้องมาพักที่เทมส์วาลเล่ฮะ เขาชอบให้อาหารปลาชอบว่ายน้ำนะครับโดยเฉพาะที่เทมส์วาลเล่เนี่ยถ้าคุณ พักแบบพูลวิลล่า ก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวภายในวิลล่าของตัวเองเลย สำหรับทริปครั้งนี้ครับเรามีเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเอาจริงๆแล้วถ้าคุณมีเวลาเพียงแค่1คืน2วันนะฮะผมว่าที่เขาใหญ่เนี่ยก็เต็มไปด้วยสถานที่ให้คุณได้พักผ่อนได้กินอาหารอร่อยๆแล้วก็ได้ทำกิจกรรม
ลูก เว้ย อ่ะหันมาหาป้าป้าก่อนเดี๋ยวป้าพา ฮะ
อย่างครบถ้วนภายใน2วันนะครับสำหรับมิลาในวันนี้แล้วโดดเรียน1วันครับแล้วก็ใช้เวลาอีกวันหนึ่งเนี่ยตามคุณแม่ไปทำงานด้วยนะฮะก็ทำให้3วัน2คืนของมิลานั้นเต็มไปด้วยความสุขสำหรับทริปนี้ฮะ กว่าจะถึงทริปหน้านะครับสำหรับทริปนี้ครับมิลาขอสวัสดีและ ไปก่อนนะครับ
มิราชาแนล